เอาตรง ยกอกอึ๊บ ภูธรเมืองบุรีรัมย์นำกำลังพล มือลง ตามระเบียบพัก
ลงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่งตั้งข้าราชการตำรวจ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์
ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ได้รับภารกิจหน้าที่ของผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ต่อไปครับ รับมอบธงและส่งมอบหน้าที่ และในลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญพลตรีชาญชัย พงษ์พิชิตกุลครับ กล่าวเนื่องในโอกาสได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ครับ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กับผม พลตำรวจตรีชาญชัย พงษ์พิชิตกุล ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์พระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ และเป็นเกียรติอันสูงยิ่ง ผมเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ในทุกด้านและความมุ่งมั่นในการทำงาน ที่ยึดถือประโยชน์และความสงบเรียบร้อยของสังคมเป็นสำคัญ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ กระผมขอน้อมรับหน้าที่อันมีเกียรตินี้ และมุ่งมั่นในการเป็นตำรวจมืออาชีพที่มีอุดมการณ์แน่วแน่ ทุ่มเทเสียสละ
ครับ ครับ ครับ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะครับ เรามีขบวนรถ สองขบวนนะครับ ขบวนแรกจะเป็นของท่านผู้การตุ้มและครอบครัวนะครับที่จะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จะนะครับก็จะมี หลังจากนั้นเราก็จะรับประทาน